ซื้อเรียบร้อยโอเคก็ลูกค้า
ไปที่อื่นมา
ไปที่อื่นมา วันนี้ให้ราคานี้ ผ่านไป 3 วันเป็นอีกราคา แบบลบหายไป100,000อะแสดงว่าที่พี่ถามผมว่าแล้วถ้าพรุ่งนี้ยังราคาเดิมอยู่ไหมอ๋อ ผมเข้าใจ
ว่า3 วันแล้วหายไป100,000เหมือนที่อื่น
เอาง่ายพี่โดนมาแหละ
เพราะทางจริงๆพวกพี่แค่ลังเลว่าเอ้ยจะเก็บไว้หรือว่าจะขายดี
ครับผม
แต่พอเขาให้ราคาแบบนี้เลย ต้องขายไหมว่าไม่ขายก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือหงุดหงิดอ่ะใช่ไหมพี่เอาง่ายๆหงุดหงิดอ่ะการบริการน้องเอิร์ธเป็นยังไงบ้างพี่
จริงๆโอเคครับ จริงๆก็พูดคุยหนึ่งแนะนำในเรื่องของการใช้งานอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยก็ ครึ่งชั่วโมงนะน้องบุญก็คือฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ แล้วก็เขาเรียกว่าต้องคอยระมัดระวังในรถรุ่นนั้นๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเองก็เวลามีอะไรที่มันต้อง service หลังการขายเนี่ยทางนี้บอกว่าเข้ามาได้ตลอด ซื้อรถอะผมอยากให้ดูคุณภาพเป็นหลัก เพราะว่ามันอยู่กับเราขั้นต่ำผมว่า 5-6 ปีครับเลยฝากมองที่คุณภาพแล้วก็ความน่าเชื่อถือแล้วกัน ซึ่งน้องเอิร์ธมี
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
หนึ่งวันพันกว่าเรื่องนะครับ วันนี้ก็มาส่งรถทั้งหมด 3 คันนะครับ มาเล่าให้ฟังกัน คันนี้ก่อนเลย 320 DM Sport นะครับ ปี 21 เนี่ย ก็ได้เนื้อคู่แล้วจากบ่อวินชลบุรีนะครับ ก็มีสไลด์บริการแถมให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวกำลังส่งเลยตอน 10 โมงนะครับ ต่อมาเลย 330e M Sport คันนี้ปี 20 เหมือนกันนะครับ เรียกว่าใหม่มากๆ อันนี้เตรียมรถให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งมอบตอน 11โมงครึ่งเดี๋ยวลูกค้ามาอีกทีหนึ่งคันต่อมานะครับที่จากไทย Racing Shop นะครับ รับตอน5โมงครึ่งนะครับ 530e M Sport คัน Blue Stone เลยที่มีของแต่งเยอะมากๆ คันสีขาวไปแล้วนะครับ ที่เป็นตัว LCI ของแต่งเยอะเหมือนกันนะครับ ลูกค้าใจร้อนจัดไฟแนนซ์แป๊บเดียวผ่านนะครับอ่ะมาเล่าให้ฟังแต่ละคันกันว่า ไปไหนกันบ้างอะไรยังไง โอเคไปชมบรรยากาศกัน มาชมบรรยากาศคันนี้กันก็ปี 21 เนี่ยจะได้ออปชันเยอะที่สุดนะครับของตัวดีเซลนะ เรียกได้ว่ามี Head Up Display แล้วก็ตัว Paddle Shift นะครับเซ็นเซอร์รอบคันกล้องมองหลังนะครับแตกต่างจากตัวปี 20 ยังไง ตัวปี 20 จะไม่ได้ Head Up Display แล้วก็ไม่มี Paddle Shift ด้วยนะครับ อันนี้เป็นการดูแบบคร่าวๆนะครับผมเนี่ยออกรถที่เราเลยอย่างหนึ่งนะครับรถต้องเงาเห็นไหมขัดเคลือบสีให้ก่อนส่งมอบทุกคัน แล้วคันนี้ BSI Warranty นะถึงปี 2026 เลยนะครับ ก็สามารถเข้าศูนย์กันได้ยาวๆ เลขกิโลเมตรอยู่ที่ 65,000 กิโลเมตรนะครับ เรียบร้อยเห็นไหม ยางใหม่ด้วยนะครับ เป็น Michelin Pilot Sport 5 นะครับ ลูกค้าได้มาดูแล้วคร่าวๆ แล้วก็บอกว่า เอ้ย สวยมากประทับใจเอาเลย ครั้งแรกจะจัดไฟแนนซ์เปลี่ยนใจซื้อเงินสดนะครับ ก็เลยโอเค แถมสไลด์ไปให้ มาชมข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่เห็นปะว่าใหม่มากเห็นไหมครับ โอ้ สวยงามจริงๆ นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ ก็ราคาของเราอาจจะสูงกว่าที่อื่น แต่ผมมั่นใจว่ารถที่ได้ไปนะครับพี่ ไม่เคยชนแน่นอนแล้วก็ประวัติสวยงามทุกคันประวัติดีทั้งหมดตรวจสอบได้นะครับพี่สบายใจตรงนี้ได้ในส่วนของตรงนี้ก็เราก็จะมีทีมงานรถสไลด์พี่ก๊อฟเหมือนเดิมเลยนะครับที่ดูแลเราทั่วประเทศเลยที่ไปส่งให้ไปรับให้ทุกอย่างก็เป็นพี่ก๊อฟทีมงานพี่ก๊อฟก็เรียกว่าดูรถให้ด้วยในของต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ใครชอบดีเซลก็เลือกดีเซลใครชอบ plug-in hybrid ก็เลือก plug-in hybrid แล้วแต่ชอบจริงๆเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าลูกค้าได้รถส่งถึงบ้านปลอดภัยแน่นอนเดี๋ยวผมส่งรูปให้ลูกค้าก่อน ว่าออกไปเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยพร้อมเอกสารทุกอย่างนะครับใครที่สนใจออกรถแบบนี้ตัวไม่อยู่วิดีโอคอลมาดูรถได้นะครับเรียกได้ว่าสบายใจดีกว่าพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยที่ผมซื้อรถได้รถซื้อรถได้เล่มอยากได้บริการแบบนี้ add ไลน์มา @TOPCAR88 ไปดูอีกคันหนึ่งกันโอเคตอนนี้ 11:30 นนะครับก็มาส่ง 30e ตามที่แจ้งไว้เนาะ1วันพันกว่าเรื่องมีเรื่องหนึ่งเมื่อกี้คุยกับลูกค้ามาลูกค้าให้เหยียบมะนาวเห็นปะ จะออกรถเนี่ยต้องเหยียบมะนาวเพราะเชื่อว่า จะทำให้แบบไหลลื่นผ่อนจบไม่มีปัญหาไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆแล้วลูกค้าทำแบบนี้มาทุกคันไม่เคยมีจริงๆใครที่มีความเชื่อแบบไหนคอมเมนต์มาหน่อยผมอยากรู้เหมือนกันนะครับคือไม่ว่ากันอยู่แล้วแต่แค่อยากรู้ว่าเลิกในการออกรถของแต่ละคนทำยังไงกันบ้างอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมเนาะ ก็ใหม่มากๆจริงๆ 30e คันนี้ปี 2020 นะครับเรียกว่าใหม่มากจริงๆนะครับใครซื้อรถกับที่เราเนี่ยเราก็มีสอนการใช้งานให้ด้วยน้องบุญก็สอนอยู่นะครับเรียกว่าสบายใจแน่นอนเรา ไม่ใช่แค่ขายรถเราเรียกว่าเราดูแลคุณภาพแล้วก็ดูแลลูกค้า after service อย่างดีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะสไลด์ส่งหรือมารับหน้าร้านได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวส่ง 530e Bluestone ตอนเย็นกันต่อนะครับรถเริ่มหมดแล้วก็ทักมาได้เลย @TOPCAR8 นะครับอยากขายรถนะ Mercedes-Benz BMW Alphard Vellfire ปี 2015 ขึ้นไปไม่เกิน 100,000 กิโลเมตรนะครับเหนือใต้ออกตกผมไปซื้อหมดปิดไฟแนนซ์ให้ทันทีเอกสารของพี่ปลอดภัย add ไลน์นี้มาครับไปชมกันต่อมาส่ง 530e ต่อเลยนะครับเลื่อนจากตอนเย็น เป็นตอนเที่ยงครึ่ง ต่อกันไปเลย3คันเอาง่ายช่วงเช้าเนาะคันนี้ได้ไปคุ้มเพราะเป็นปี 19-20 คุ้มจริงๆผมชอบเป็นล้อขอบ20แล้วก็จอเต็ม iDrive เต็มนะขาดแค่อย่างเดียวว่าพวกจอหลังหรืออะไรเงี้ยแต่ไฟท้ายไฟหน้าก็หนีกันนิดหน่อย แต่ diffuser ท่ออะไรเหมือนกันหมดเลยคล้ายๆกันหมดเลยเนี่ย แล้วแต่คันนี้ได้ตรงที่ว่าเป็น part แท้จาก BM เพราะว่าวันนั้นน่ะยกฮอยขึ้นเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เจอว่า part แท้จริงเพราะลูกค้าเก่าแจ้งมา part แท้แล้วเราก็ได้มีโอกาสยกขึ้นพอดีแท้จริงเขียนเลย M Performance เป็นโลโก้ของเขาเลยเอาง่ายนะ BM เนี่ยเขาเคลมว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเลยเป็นน้ำมัน long life แต่พวกผมเนี่ยจากที่เล่นรถกันมา อาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะพี่เนาะผมก็ว่าควรเปลี่ยนทุก 50,000 60,000 50,000ถึง70,000กิโลดีกว่า จริงๆมันควรเปลี่ยนเพื่อการต่อเกียร์เนี่ยได้ดีขึ้นแล้วมันไม่มีความหนืดอารมณ์พวกนี้เพื่อดูแลรักษาการใช้งานของเกียร์ให้ได้นานขึ้นด้วยเพราะว่า เปลี่ยนดีที่สุดดีกว่าไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วเป็นปัญหาขึ้นมาเดี๋ยวยาวกว่านี้เปลี่ยนดีกว่าแต่น้ำมันเกียร์ไม่รวมใน VSI อยากได้ต้องจ่ายเพิ่ม แพงมาก 25,000 ตอนนั้นเคยเอารถ M4 ของรุ่นน้องไปเปลี่ยนคิดมัน 45,000 ถ้าซื้อรถที่เรานะ BSI warranty หมดมาเข้าอู่ที่ผมได้ผมมีส่วนลดให้ 10% ถ้าเป็นลูกค้าเก่าถ้าเป็นลูกค้าใหม่พี่เข้ามาเลยเดี๋ยวผมดูแลให้ผมไม่ใช่สายฟันอยู่แล้วผมเป็นสไตล์ตรงไปตรงมาพี่อยากเปลี่ยนพี่เปลี่ยนถ้าพี่ไม่อยากเปลี่ยนแล้วแต่พี่แต่มันจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างอันนี้ safe หรือไม่ safe ว่ากันไปโอเคไหมพี่เราเป็นการตรงๆกันถามถึงผมทำผมก็ต้องมีกำไรบ้างนิดหน่อยแต่ผมพออยู่ได้และอย่างหนึ่งผมก็มีช่างผู้ชำนาญการที่คอยดูแลไว้ให้ว่าเฮ้ยมันเป็น1 2 3 4นะคืออธิบายได้หมดไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมันต้องเปลี่ยนอันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่สไตล์ผมโอเคมาดูกันต่อคันนี้ก็จะเป็น Blue Stone เนาะพี่เนาะเรียกได้ว่าคาร์บอนทั้งคันผมชอบมากกว่าคันขาวนะเอาจริงๆคือคันนี้มันได้พอสีเลยเนาะแล้วเบาะอ่ะผมชอบเบาะอยู่แล้วไงเบาะมันออกแบบดำน้ำเงินนะเนาะถ้าคุณรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรอะไรเงี้ยพี่ผมมีอีกตัวเรื่องนึงนะ F30 ไปดูได้คลิปที่ผมรีวิวไว้นะครับเป็น 360i เป็นตัว LCI แล้วนะคันนั้นก็เรียกว่าเต็มกราฟขับสนุกแน่ประหยัดน้ำมันชุดแต่งเท่ทุกอย่างใช่ สบายใจถูกป่ะเพ่แค่นั้นก็พอแล้วครับผมโอเคไปเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้าดีกว่าคันสุดท้ายว่าเป็นยังไงพี่เมื่อกี้มีรถ จะมาขายจริงๆเขามาให้ดูแล้วแหละ
อืม
แล้วก็เราก็ดูว่าเอ้ย ยื่นราคาไปเขาบอกเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึง
อ่า
เขาคงออกไปซื้ออเมซอนไปอะไรตรงนี้ข้างๆนี้โอเคเดี๋ยวจะมาขายแล้วคันนี้นะจะขายราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวมาแล้วจะได้ดูแต่วันนี้ขอส่งลูกค้าก่อนหนึ่งวันพันกว่าเรื่องจริง
อ่า สรุปได้ ป่ะอ่าโอเคโอเคแต่ โอเค อ่ะ
อ่ะมา พี่หนุ่มครับรบกวนครับพี่ ขอแบบสัมภาษณ์นิดหน่อยเนาะพี่เนาะอันนี้เอิร์ธถามตรงๆเราตอบกันตรงๆเลยนะพี่ทำไมถึงเลือกที่เอิร์ธดีกว่าครับ
ครับ จริงๆแล้ว น่าจะเป็นเรื่องของรีวิวรถคันนี้ครับน้องเอิร์ธกับน้องบุญนะครับแล้วก็รู้สึกเนี่ยแหละคนถ่ายนี่แหละครับ
<laughs> พี่เอ็ม
ที่ไปรีวิวแล้วคุยกัน
ครับผม
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งจริงๆแล้วอย่างที่คุยตอนแรกจะดูเบนซ์คันนี้เองที่ตอบโจทย์คือผมเป็นคนชอบแต่งรถมันค่อนข้างจะมาครบแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการคุยแล้วมันได้โจทย์ที่ว่าแบบหลังจากนี้มันไม่ได้จบแค่นี้ไงเราต้องไปทำอะไรต่ออะไรเงี้ยทางน้องเอิร์ธเองแล้วก็น้องบุญเองหรือว่าทีมงานก็แนะนำว่าพี่จะไปเซ็ตโช้คพี่หนุ่มทำที่นี่นะหรือว่า
ครับ
เวลามีอะไรอย่างเงี้ยจะทำที่ไหนอะไรเงี้ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของตรงนี้ด้วยครับใช่
แล้วถือว่าพอมาดูรถจริงจะกับรีวิว เป็นไงบ้างพี่กับการบริการของน้องเอิร์ธ
จริงๆชอบครับจริงๆลูกชายด้วยแหละ พอเขามาดูเขาจริง ๆ ไปดูตัวป้ายแดงมาแล้วนะ G60
ครับพี่
แต่ว่าเหมือนว่า performance เขาชอบรถที่แบบแนวๆนี้ที่มันมีการตกแต่งมาด้วย แล้วก็จริง ๆ แล้วที่สำคัญเองก็มันตรงปกอ่ะเหมือนที่แบบดูรีวิวมา แล้วก็มาดูของจริงครับ
ครับ
มันตาม
เป๊ะกันใช่ไหมพี่
เป๊ะเป๊ะใช่ครับ
แล้วการบริการน้องเอิร์ธเป็นยังไงบ้างพี่
จริงๆโอเคครับ จริงๆก็พูดคุยหนึ่งแนะนำในเรื่องของการใช้งานอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยก็ครึ่งชั่วโมงมั้ง
ใช่
น้องบุญก็คือฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ แล้วก็เขาเรียกว่าต้องคอยระมัดระวังในรถรุ่นนั้นๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเองก็เวลามีอะไรที่มันต้อง service หลังการขายเนี่ยทางนี้บอกว่าเข้ามาได้ตลอด
ยังไงพี่หนุ่มฝากร้านหน่อยนะครับผม
ได้ครับ ก็จริงๆ ก็พี่หนุ่มก็ถ้าติดตามก็เป็นเพจ Thailand Racing Shop นะครับ จะเห็นพี่ผ่านพวก YouTube TikTok นะครับ แล้วก็ Facebook ติดตั้งเครื่องเสียง ประดับยนต์ใครมีปัญหาเรื่องเครื่องเสียงนะครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่จำเป็นต้องติดที่พี่หนุ่มนะครับ ก็สามารถปรึกษาได้ 0972826818 พี่อยู่ที่นนทบุรีบางใหญ่ครับ
ครับผมเข้าไปได้ทุกวันไหมพี่หยุด
ได้ทุกวันครับพี่ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ร้าน
ไม่หยุดเลย
ไม่หยุดไม่มีวันหยุดครับ
จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่หยุดเลย
จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดจะหยุดเฉพาะสงกรานต์กับปีใหม่
โอ้โห อ๋อโอเคยังไงก็ติดต่อพี่หนุ่มไว้ได้เลยนะครับ
โอเคครับ ได้ครับก็ฝากน้องเอิร์ธด้วยจริง
ผม
ๆ ก็มันไม่ได้ดูที่ราคาอย่างเดียวครับ จริงๆก็ซื้อรถอะผมอยากให้ดูคุณภาพเป็นหลัก เพราะว่ามันอยู่กับเราขั้นต่ำผมว่า 5-6 ปีครับ
ครับผม
เลยฝากมองที่คุณภาพแล้วก็ความน่าเชื่อถือแล้วกัน
ครับผม
ครับซึ่งน้องเอิร์ธมี
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
ไปละ
ได้ครับเดี๋ยวยื่นส่ง
บอกเลยนะ ผมต้องคุยกับพี่ สมมติว่าถ้าเมียถามนะบอกรถจำนำไฟแนนซ์พี่นะ
ได้ได้ได้
ไม่หมายถึงว่ารถรุ่นพี่ผมนะ
อ๋อ
จำนำไฟแนนซ์พี่ผมยืมขับก่อนนะ
ครับผม
นี่ยังไม่ได้บอกเมียเลยเนี่ย
เก็บไว้ก่อนครับพี่ เดินทางปลอดภัยครับพี่หนุ่มครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยครับผมก็จริง ๆ ร้านพี่เขาดังมากนะ จริง ๆ น้องบุญบอกว่าดังมาก แล้วก็เดี๋ยวไป Thai Racing Shop Thailand ชื่อเต็มคือ Thailand Racing Shop อยู่ตรงนนทบุรี เดี๋ยวพี่เขาจะปั้นคันนี้ไว้โชว์ ก็คือจะเริ่มใส่ DSP ก่อน step หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะลองไปฟัง แล้วอยากจะรู้ว่า เฮ้ย step แต่ละการทำเนี่ยของเครื่องเสียงมันเป็นยังไงบ้างคือจริงๆอ่ะอย่างพี่เอ็มเนี่ยก็เรียนดนตรีมา พี่เอ็มเขาจะ concern ว่าแบบเรื่องแบบเชื่อลำโพงคันนี้แม่งไม่ดี
ไม่ได้
เออคือแต่สำหรับบางคนเขามองว่า Harman Kardon เนี่ยได้แล้ว Burmester เดิมได้แล้ว แต่เราลองดูซิว่าการที่เริ่มต้นใน starter เปลี่ยนหมื่นกว่าบาท 50,000แสนหนึ่ง200,000มันเป็นยังไง เลยอยากจะไปรู้เป็น content ให้ความรู้ สวัสดีครับ เป็น content ให้ความรู้ไปด้วย วิธีการทำเครื่องเสียงรถยุโรปและ option ที่ควรเลือก 101 เป็นแบบนั้นไป โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวลูกค้ามาขายรถต่อ1วันพันกว่าเรื่องใกล้แล้ว
A few inches later.
ซื้อเรียบร้อยโอเคก็ลูกค้า
ไปที่อื่นมา
ไปที่อื่นมา วันนี้ให้ราคานี้ ผ่านไป 3 วันเป็นอีกราคา แบบลบหายไป100,000อะแถวนี้ด้วยประเด็นก็เลยจบที่เราแค่นั้นเลยเห็นว่าซื้อขายง่าย ปิดไฟแนนซ์ให้ พี่เขาต้องเติมส่วนต่างมานิดหน่อย ก็ได้ครับผม
เติมเยอะป่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะเรียบร้อยแล้วก็เห็นป่ะ ทั้งเอกสารทุกอย่างเราก็มีหน้าร้านสบายใจ
เดี๋ยวพาไปดูรถ
พาไปดูรถอีกทีนึงมันก็ต้องมีแบบ
โอเค
เก็บสีนิดนึงนะใช่ไหมเก็บสีเล็กน้อยแล้วก็
เก็บสีเล็กน้อย มันเป็นรอยแบบรอยการใช้งานทั่วไปอ่ะ
ปั่นเอาเหรอแล้วมีปั่นด้วยใช่ไหมต้องปั่นด้วยนิดหน่อยขัดเคลือบสีแต่ไม่ต้องห่วงสวยเหมือน
ด้วย
30D ตอนเช้าแน่นอนกับ 30D
ครับ
เพิ่งส่งไปให้ลูกค้าวิธีการใช้เขา happy มากแล้วก็โทรมาอีกทีนึง
เออเพราะว่า
เปิดฝากระโปรงยังไงเปิดแล้วแล้วมันเปิดไม่ได้ก็เลยบอกดึง2ทีครับผมเมื่อกี้ก็เช็คคอมด้วย
อ่า
นะแล้วก็เช็ควัดสีด้วยก็เก็บสีทั่วไปฝั่งซ้ายใช่ไหมพี่เป็นเก็บหิน
เป็นหินกับรอยคนเปิดประตูมาโดนมากกว่า
อืม
แต่ชนไม่มีเลยไฟหน้าตรงปีอะไรทุกอย่างพวกนี้
ไม่มีครับ มาร์กหน้าเติมเริ่มหมด
เดี๋ยวนี้ลูกค้าเริ่มมาขายที่ร้านเนาะเราเริ่มไม่ได้ไปบ้านลูกค้าแล้วเนาะลูกค้าอยากเจอเราอะ
พี่ทักมาเลยนะถ้าพี่อยากขายรถยุโรปนะ
อืม
@TopCar88 Mercedes-Benz BMW ปี 2015 ขึ้นไปอันนี้แนะนำใน
เอา
Top Car ยังไม่ได้แนะนำน้องแพรว นะครับผมน้องแพรวนี่เป็น
ซอเจ๊
แต่น้องบุญคือซึ่งมาดูแลทั้ง Service 88 แล้วก็ ดูแลเพจฟิล์มด้วยคือจริงๆที่ตอบขะเนี่ยในเพจโซลากาดฟิล์มเนี่ยหรือเซนิตเนี่ยจริงๆเป็นน้องแพรวตอบนะไม่ใช่ผมไปหลอกว่ามีเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่เหมือนยุคแรกนาล็อกอะพี่เอ็มว่าแบบหลอกเป็นผู้หญิงไม่ใช่นะเป็นน้องแพรวเป็นคนตอบนะครับผมน้องแพรวก็จะดู
เออเออเข้าใจ เออ เออ
service เป็นหลักแล้วก็ดูในเฟซก็จะเป็นน้องแพรวกับน้องบุญที่ดูในเฟซในเรื่องของส่วนของฟิล์มปรึกษาสอบถามกันได้ก็
ครับโอเคเดี๋ยว
ทีมงานด้วยกัน
เราไปดูรถที่ซื้อแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อรถอีกคันหนึ่งมา
ได้ ฮะ
ก็มึงบอก
ยังไม่อยู่อีกเหรอ
ก็จะไปซื้ออีกคันหนึง LCI อ่ะ
อ๋อประวัติเดี๋ยวไม่มาเราโทรไปยัง
อ๋อ
เขาโทร LCI อะครับว่าเขาอยู่ไหนไม่ใช่ที่ทักมาในเฟซอะครับผม
ขอนแก่นครับ
ฮะกรุงเทพไม่ใช่เหรอ
ขอนแก่นก็ขอนแก่น
อันนี้ไม่เตรียมนะ <laughs> คือคิดว่าเป็นกรุงเทพงานแมวเหมียวของพี่เอิร์ธ
อันนี้คือแมวอะไร
ไม่ใช่ลิงแน่นอนอะตรงเนี้ยตรงนี้แม่งไม่ใช่ลิงแน่นอนพี่เดี๋ยวพาไปซื้อ กัน
มอบด้าน5ใบชุดโอน2งาน
ครับผม
อย่าลืมสำเนาทะเบียนบ้านนะพี่
โอ้
ถ้าเป็น BM Leasing
เออจริงป่ะพี่ let's go
ใช่ แต่พอไปทีเขาบอก
จริงเหรอพี่
ยังไม่ทันได้เข้าไปนะอีกวันหนึ่ง
ตรงแถวรามอินทรา
ใช่
แล้วเขาให้เหตุผลว่าอะไรพี่
เขาบอกว่าวันนั้นมีลูกค้าจะเอาเขาก็เลยจะให้ประมาณ ไม่เกิน ก็คือตีไว้ว่าประมาณทำใจว่า วันศุกร์ก็เลยโทรหาว่า วันศุกร์จะเข้าไปเขาก็เลยบอกเดี๋ยวขอสักวันจันทร์เพื่อปิดไฟแนนซ์ทำเอกสารแต่พอวันจันทร์ผมเข้าไปก็พอดีโทรไปแล้วเขาก็เปลี่ยน
ครับ คือยังไม่ได้เข้าไปเลยใช่ไหมพี่อ๋อ
ยัง
เพราะทางจริงๆพวกพี่แค่ลังเลว่าเอ้ยจะเก็บไว้หรือว่าจะขายดีแต่พอเขาให้ราคาแบบนี้เลย
ครับผม
ต้องขายไหมว่าไม่ขายก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ คือหงุดหงิดอ่ะใช่ไหมพี่เอาง่ายๆหงุดหงิดอ่ะอ๋อแสดงว่าที่พี่ถามผมว่าแล้วถ้าพรุ่งนี้ยังราคาเดิม
<laughs> มันก็
ใช่ใช่
อยู่ไหมอ๋อ ผมก็จะเดี๋ยวพี่เช็คจากตรงนี้นะครับผมพี่ลองดูเลข reference พี่จะได้สบายใจเนาะพี่เนาะ
เพราะมันตรง
ว่าเลข reference 1 reference 2 ตรงกันไหมพี่ลองเช็คได้เลยว่าเอิร์ธ ไม่ได้แบบแก้หรืออะไรอย่างนี้ครับ ปิดเรียบร้อยครับ
ของพี่
ได้เลยครับเรียบร้อยครับผม
หนูจะไปแล้ว
การ์ดพี่ให้พี่เอาไปแล้วใช่ไหมครับผม
ให้ไปครั้ง
ได้แล้ว
โอเค <laughs> แต่อันเนี้ยพี่ไม่ยอมเอากลับไปเขาจะ
นานา
อยู่ใน คู่มือ
โอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราติดต่อกันอีกทีครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ได้พี่ไลน์ทิ้งไว้แล้วไลน์พี่
ได้ครับเรียบร้อยครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ ไม่เปิดอยู่ ส่งลูกค้า เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ก็คุยกับลูกค้าที่มา service เนาะพาดูคันนี้ก่อน 30e ผมมั่นใจถ้าผมเปิดราคาไปเสียวฟันแน่นอนแต่ยังไงขอเก็บเล็กเก็บน้อยหน่อยคือจริงๆล้างแล้วก็ขัดเก็บสีแบบเล็กน้อยมากจริงๆเป็นตัวปี20เนาะแล้วก็เป็น M Sport นะครับคือจริงๆ
ขอดูหน่อย
อะไรนะ
ขอดูภายในหน่อย
ได้ดิพี่ อันนี้ยังไม่ได้คลีนเลยนะคือลูกค้ามาจอดเลยนะ
อืม
ต้องบอกก่อน แค่ข้างในก็ใหม่แล้วเห็นปะ
โอ้
ใหม่ปะ
ใหม่
เลขกิโลเมตร 96,000 กิโลเมตรโอเคไหมครับ
อืม
มี BSI อยู่ก็คือ BSI 100,000 ก็คือเหลืออีก 4,000 โลแต่เหมือนเดิมว่าให้ดูที่ warranty เป็นหลัก
ครับ
warranty หมดประมาณกลางปีหน้าโอเคไหม
อ๋อ warranty เหลือ
ใช่ warranty ยังเหลือ BSI ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่ในการถ่าย
warranty กิโลครับ
warranty 200,000 กิโลครับ
โอเค
เอาง่ายๆพี่สบายใจได้เลยสมมุติว่าไม่ 100,000 แล้วโช้คเสียเคลมได้ไหม
ได้โอเคข้อแม่
ได้ ไฟข้อแม่เสียได้ไฟหน้าเสีย
ได้ขอดู ได้
ได้ถูกต้องครับผม
ขอดูเบาะหลังนะครับ
ได้ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอาจจะต้องเสียเงิน
ใช่แต่เอาจริงๆก็มาเปลี่ยนที่ผมก็ได้แล้วแต่หรือจะเปลี่ยนข้างในก็ได้ดูเบาะดิ
ใช่ แล้วก็เปลี่ยน ใหม่กิ้งเนี่ยปะ
ใหม่เขารักษาแต่พอดีเขาวิ่งงานต่างจังหวัดอะไรบ่อยยกตัวอย่างเช่นรอยแบบนี้นะผมบอกก่อนอันเนี้ยผมไม่ต้องทำสีอะไร
อืม
ขัดออก
โอเค
นะครับด้วย product ของคอชิมี่
อ่า
ขัดออกแน่นอน
มีตรงไหนบ้างที่จะ
นะครับ
ต้องเก็บคันนี้
ขัดเนาะที่ดูแลเป็นพิเศษก็คือแถวเนี้ยมันจะมีคราบกาวอะไรพวกนี้นะพี่นะแล้วก็จะมีตรงนี้ครับที่ผมดูช่วงนี้เห็นปะ
อ่า
ช่วงนี้เนี่ยช่วงดำๆเป็นคราบกาวแล้วพวกเนี้ยพี่
อ่า
เป็นรอยในที่นี้ไม่ต้องเก็บสี
อืม
เนี่ยไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องเก็บสีขัดออกได้เลยนะครับเนี่ยขัดออกได้เห็นปะ
ครับ อืม
ไม่ใช่รอยชนนะครับผมเริ่ม
ขอดูเครื่องหน่อย
ได้พี่แหงปะ
แห้งจริง
ถามว่ามีเก็บสีอะไรไหมตรงนี้ไม่มีเลยนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับด้านฝั่งขวาไม่มีเลยมีด้านฝั่งซ้ายก็คือตรงประตูเนี่ยโดนอะไรนะพี่ไอ้พวกคนเปิดประตูใส่
มันเป็นรอยไปอยู่แล้วเขาแค่เคลมประกันนะครับ
เคลมประกันที่ศูนย์รอยเปิดประตูใส่แค่นั้นเองไม่ใช่แบบ
ครับ
ตั้งแบบนี้นะไม่ใช่นะโดนเปิดประตูใส่โดนเปิดประตูคือยังไงเดี๋ยวจะฟังแล้วซีเรียส
ใส่เบาๆอ่า
ปึ๊ก
อ่า
ปึ๊กปึ๊บ เป็นรอยแล้วถูกไหมสมมติอันเนี้ยเหลี่ยมเนี้ยชนเหลี่ยมนู้นเหลี่ยมนี้ชนเหลี่ยมนี้มา
อ่า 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 อ่า
ปึ๊กเป็นรอยโอเคคนมันก็ไม่อยากให้เป็นรอยอ่ะถูกไหมพี่
อืม
ก็ต้องเก็บสีมาเป็นเรื่องปกติอันนี้ผมคุยกับลูกค้าตรงๆเลยอยากได้สีเดิมก็มีแต่ถามถึงว่าอันเนี้ยมันเก็บสีนิดเดียวผมว่ามันไม่มีผลต่อใช้งานหรือว่าอะไรอยู่แล้วแล้วผมก็ไม่ได้ไปลดราคาเขาอะไรมากมาย
ครับ ข้างหลังทำอะไรอ่ะ
ข้างหลังนะครับก็ S Class แล้วก็ C Coupe
อ่า
มา service นะครับพี่ลูกค้าอยู่นี้เลยติดฟิล์มและใส่กับเราด้วยเคลือบแก้วด้วยแล้วก็
เออ
คันนั้นมาปีกนกบนปีกนกล่าง service นะครับผมก็ทำได้หมดไม่ว่าจะ
ครับ
service ของเหลว maintenance
ครับ
ได้หมดเลยก็ดูที่เพจ Service 88 ได้หรือ add ไลน์ @service88bk
BKK อ่า
ใช่พี่
ปิดเทปเลยไหมวันนี้
ก็ประมาณนี้ วันนี้ก็1วันพันกว่าเรื่องของจริงคือจริงๆวันนี้รับสายทั้งวันในเรื่องของฟิล์มด้วยเพราะว่าฟิล์มโซลาร์การ์ดเรามีโปร Motor Expo ฟิล์มโซลาร์การ์ดนะครับลดแรงที่สุดแห่งปีปีหนึ่งมี1ครั้ง
อืม
เริ่มต้น 8,990 บาท
อืม
ไซส์ S นะก็ตามไซส์ไปอันนี้ของตัว
อืม
Magnum ถ้าทำติดฟิล์มพร้อมเคลือบแก้ว 15,000 บาทผมไม่ขายครับ
อืม อืม
เหลือ 9,999 บาททุกไซส์ยกเว้นรถตู้
อืม
ผมจัดการให้ตอนนี้คิวโทรจองมากันเยอะแล้วโปรหมดเขตนะครับ10 ธันวาคมและโปรมีจำนวนจำกัดนะรีบทักมาก่อนที่ @topcar88 โอเคไหมวันนี้สนุกมากครับทั้งปล่อยทั้งซื้อเจอลูกค้ามากมายแล้วพี่ๆก็น่ารักทุกคนไม่ว่าจะพี่ที่สไลด์ไปส่งพี่ที่เรื่องใหม่ๆเช่น
ครับ อืม
30e ที่ปล่อยไปเหยียบมะนาวใช่ไหมพี่
อ่าอ่า
แล้วก็มีพี่ที่ไทยเลสซิ่งช็อปแล้วก็มี
อ่า
service แล้วก็มีมาขายตรงนี้พี่เขาก็ทำน้ำยาฆ่าเชื้อจากโรงพยาบาล
อ่า วันนี้หลายหลายอีเวนต์ดีนะ
ได้รู้จักคนหลายแบบ หลายเว้นนี่ยังไม่ได้ไปสถานีตำรวจเลย
เออ
<laughs> โอเคปะวันนี้ก็เรียบร้อยดีใครอยากได้บริการดีๆแบบนี้นะครับมีตัวตนจริงมีหน้าร้านจริงนะครับ add ไลน์มาเลย @topcar88 เดี๋ยวผมทีมงานทุกคนที่เห็นถ่ายในห้องเนี่ยดูแลให้บริการดีเหมือนกันหมดไม่จำเป็นต้องคุยกับผมก็ได้ทุกคนก็บริการดีเหมือนกันนะครับผมคาดหวังบริการดีๆแบบนี้ต้องที่ TOPCAR เท่านั้นครับผม เมื่อกี้นะครับก็กำลังจะนัดซื้อแต่พอดีโทรไปบอกว่าขายไปแล้วแล้วประวัติผมเพิ่งดูมาอีกทีนึงก็ชนหนักมาก็ซื้อรถก็ดูดีๆนะครับผมอันนี้เป็นถือว่าเป็นคลิปโบนัสละกันว่าเพราะว่าถ้าชนมาผมก็ไม่ได้ซื้ออยู่แล้วโอเคไหมผมอาจจะเซ็นเซอร์รูปไว้นะเป็น LCI สีดำดีเซล
อืมอืม
ใครดูก็ดูดีๆไว้นะครับผมระวังไว้แค่นั้นเองไปละแค่นี้ครับ
ระวังนะจ๊ะ